อย่างชอบโพสอะไอผู้หญิงคนนี้มันลอบฆ่าเราตอนที่เราดูท่าโพส I look like gay เนี่ยคุณ look like gay I just wanna like why he kill me. It's gay. ยังขับไม่หาย มีดำเยียสลับโล อย่างชอบแต่ถ่ายเอาไว้ไม่ทันโดน murder ฆ่าก่อน Sheriff ดาว ผมโดนแบนแน่เลยคุณ ผมว่านะผมโดนแบนแน่เลย โอเค งั้น ลาก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย